สวัสดีครับกับ LINE Rangers Skill ก็วันนี้กับตัวนี้ครับ Skill Shield ติดโล่ก็ดีกว่าตัวสี่ดาวคือมัน ตัวสี่ดาวมันแปดวิ ตัวนี้มันสิบสี่วิ ตัวเจ็ดดาวสิบสี่วิครับ แล้วก็วิ่งเร็วด้วยเร็วมาก แล้วก็ Attack Speed เร็ว คือยิ่ง มันจะออก skill เมื่อเหมือนเมื่อถึง turn โจมตีของมัน แล้วยิ่งมันโจมตีได้เร็วก็คือ โอกาสออก skill ก็จะเยอะขึ้นครับ แล้วก็ทีมไกลครับ นี่ก็ชุดยื้อครับ ชุดยื้อทีมยื้อ ทุกคนก็คงจะรู้ความสามารถของมันดีแล้วล่ะมั้ง ตัว BROWN นักสืบเนี่ย วันนี้เราจะพาไปลุยสองสามแปดกันดูครับ ว่าจะสู้ได้สักเท่าไหร่ สองสามเก้าพี่ยังไม่ผ่านจะพี่ไปกดใน มือถือแล้วกัน พี่มากดในนี้ไม่ไหวเมื่อย <laughs> ขี้เกียจนะชัดไหม ดูซิว่า มันจะตัวเดียวอยู่ไหม หรือจะลองยัดป้อมดู อืม เดี๋ยวลองสู้แบบยื้อดูก่อน คือถ้ายื้อก็ ไม่ต้องกดแร่รีบอัดเข้าไปก็ได้ เอ้ยไม่ต้องรีบวิ่งใส่ก็ได้ครับ จำไม่ค่อยได้แล้วด้วย จะรีบปล่อยไว้ ดีเลย์ไม่ช้านะครับ นี่ไม่ใช่ super master นะ นี่ทำนี่ปกตินะครับเนี่ย โอเคครับ ติด skill ครับ เห็นไหมมันติด skill ได้รวดเร็วมากอะ แต่ตัวต่อไปจะติดไหมติดครับ โอ้ได้ตัวแล้ว เฮ้ย ดีเว้ย เอออย่าลืมว่า Attack พี่มัน เพิ่มขึ้นนะ Attack เลือด เอช พี เพิ่มเพิ่มขึ้น ตอนนี้เรารออะไรดีล่ะ รอติดโล่ครับ ถ้า skill เขามันไม่ติดเนี่ย ติดโล่ไปครับ เอ้ยเนี่ยน้ำแข็งก่อนเว้ย ส่งเพื่อนด้วยก็ได้ครับ ไหนๆก็มาแล้วช่วยๆกัน ทำมาหากินครับ นี่ครับ เบรกเพื่อสะสมแผงเราไว้ให้ได้เยอะๆครับ โอเคครับ ถึงจะหมดไปแล้ว shield เราเหลืออีกกี่วิล่ะ คือถ้าพลาดอีกทีก็ มี โล่อีกตัวครับ <laughs> ได้เหมือนกัน นี่ครับ ตัวใหม่ติดไหม ยาวแล้วครับ ตัวใหม่ไม่ติดครับ แต่ก็ต้องติดเองครับ พี่ว่าอันนี้ต้องพัดกลับแล้วล่ะ <laughs> เพราะเรามันจะประชิดประชิดตัวเราไง คือเป้าหมายเราคือต้องยืนห่างจากโล่เยอะๆครับ เอ้า ทำไมโดนทุกตัวเลย โอ้โห ชิวมัน เหลือไม่ถึง อ่ะ ติดแล้ว ติดแล้ว ไม่ตัวใหม่มาติดแล้ว เนี่ย มันกระตุกครับ พี่ก็เล่นลำบาก ตัวใหม่ติดครับ ติดไหม โอ้โห ดู กระตุกจนโทมัสไปไม่ได้ครับ แต่นี่กลางโล่เร็วอ่ะ มันเจ๋งตรงนี้แหละ แต่จะผ่านหรือไม่ผ่านอีกเรื่องนะครับ ให้ดูว่ามันกลางโล่ได้เร็วมาก มองไม่เห็นเลยว่ะ หลุดมาแล้วเนี่ย แต่ปัญหาคือถ้ามันมีตัวสเปซครับ ตัวต่อไปมันจะเข้าไปกลางโล่ได้ยากครับ เนี่ยพอ skill เนี่ยอัดมาถึงตรงนี้เลย โอเคครับ ติดแซลลี่ไปโชคดีครับ แต่บาวนักสืบ cooldown ไวมากครับ เรียกใช้งานได้เร็ว รู้สึกโล่นี่ครับ มันแหลกจนเดินไปถึงหลังบ้านแล้วนะ <laughs> กระตุกสุดๆแล้ว โอเคครับ ดูเป็นพิธีแล้วกัน เดี๋ยวไปเล่นด่านที่มันเบาๆกว่านี้ดีกว่า โอ้โห ดูเด่นป่ะ มันกระตุกจนไปถึงหลังบ้านอะ แล้วอยู่ดีป่ะ เดินทะลุกันกันเฉยเลย เห็นไหม ตกลงอยู่อันไหนกันแน่ <laughs> โอเค ดูไปขำๆแล้วกัน โอเคครับ อ่ะ ดูตรงชุดนี้ก็ได้ อ่ะ ตรงนี้ตายแล้ว แต่ก็ไม่จบสักทีครับ ยืดอะ โอ้โห เมื่อจะตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวออกตัวใหม่ เดี๋ยวออกตัวใหม่ ขนาดกลางโล่แล้วนะ ทีถ้ามีตัวถ้ามันตั้ง Shield ได้เร็วๆเราไม่ห่วงครับ เพราะถึงจะถอยมาตัวต่อไปก็ขวาง แล้วเราก็รวมพลังกันใหม่ครับ ยื้อแนวหลังต่อไปอีก ตัวหน้าตาย แนวหลังยื้อต่ออย่างเงี้ย ก็เว้นแต่ตายเกลี้ยงเนี่ยเสร็จอะกลางโล่ให้ทันดิ ต้องกลางโล่แต่ดอกดอกแรกอะ ติดไหมโหวิ่งไปต่อยธรรมดาเสร็จครับ แต่มันคูลดาวน์เร็วเร็วมากครับ เออติดแล้ว โอเคครับ สิบสี่วิครับที่เราจะได้เปรียบ ตัวหลังไม่ค่อยโอกาสติดยากครับโหไปต่อยฟรีๆแต่ไม่อัดเขาเลย ติดอีกไหม ติด skill สิครับพี่ รอลุ้นติด skill หมดแล้วครับ มาแล้วกวาด มันก็ตกจนไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเลยครับ โอเคครับ ติดโล่ แล้วก็มี สิบสี่ วิครับ ที่จะได้รวมพลังกันใหม่ไปอัดอีกรอบครับ เจ๋งไหม นี่ครับติดบั๊กอีกแล้ว วิ่งทะลุไปเฉยเลย โถแต่นานครับ <laughs> โอเคครับ ก็ได้เห็นความสามารถเต็มๆของมันนะ คือมันออก skill ได้เร็วมากครับ เหมาะสมกับเป็น shield อะ แล้วถ้าเลือดมันเยอะๆกว่านี้มันน่าจะขวางได้มากกว่านี้อีก ตัวเดียวอยู่ครับ ถ้าได้ตัวนี้มา ตัวสีดาวนั้นก็น่าจะโยนทิ้งไปเลย คือถ้ายิ่งทำ super master จะเรียกได้เร็วกว่านี้ครับ ดูจังหวะวิ่งของมันก็ได้ ออกออกมาอย่างนี้ครับโผล่มาแล้วนะ ตัวนี้วิ่งมาถึงนี้แล้วครับ ตัวใหม่ออกมาแล้ว โอ้ถ้ามันเรียกได้เร็วกว่านี้คือประมาณว่าวิ่งทีๆแล้วแต่ถ้าได้มากกว่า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 เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวกลางโลกอีกแล้ว กระตุกโคตรเลย กลางโล่ติดป่ะ ติดนี่ บั๊กอีกแล้ว บั๊กอะไรนักหนาวะ มันกระตุกมากครับ มันก็เลยจังหวะมั่วซั่วเลย แล้วพอติดเรามีเวลาตั้งตัวงาน สิบสี่ วิได้เปรียบสุดๆเลย ชาตินี้จะจบไหมนะ <laughs> โอเค ตามสบายพี่ไม่รีบ คือมีได้ก็มีครับตัวนี้แนะนำ คือถ้าเล่นใน Battle Mode เราเห็นตัวนี้เราก็ เออ เดี๋ยวไปลองเล่นสักตาก็ได้ ตาเดียวพอนะ <laughs> มากกว่านี้ไม่ไหวนะ คือโอกาสแพ้มันก็มีไง โอเคครับ ไปตั้งโล่ทางนี้ละ แต่มันเรียกได้เร็วนะ พี่ว่าเร็วมาก แล้วถ้าเป็น Super Master มันเวลามันหารสองไปอีกอะ โอ้โห โหดมากเลยนะพี่ว่า โอเคครับ ติดโล่ได้นี่ชนะแล้วครับ สิบสี่ วิที่มันจะอยู่แต่ตรงนี้ โดนแซลี่ไปอีกครับ ตัวใหม่ก็กางโล่ได้ครับ คือถ้าน้องกะจังหวะดีๆอ่ะ พอตัวนี้มันกำลังจะไปถึงอ่ะ ถ้ากลัวโดนฆ่าตายก่อนครับ ถ้ากลัวโดนฆ่าตายก่อนจะไปได้กางโล่ก็ยิงแซลี่เบรกให้มันครับ เพื่อให้มันได้โอกาสได้กางโล่ครับ ตอนนี้เขาก็จะเป็นอมตะอีก สิบสี่ วิ คุ้มสุดๆ โอเคครับ ทีมขำๆ หกดาว เจ็ดดาวผ่านแล้ว เหนื่อยมาก เจ็ดนาที ขนาดกดออโต้นะ โอเค ไปลองใน Battle Mode กัน เมื่อกี้แจกกบเขียวมาตัวหนึ่งนะ พวกนี้ก็น่าจะแจกกบแดงห้าดาว หกดาวก็น่าจะดี ครับ ลองใน Battle Mode ดู ตามเทคนิคก็คือ กางโล่แล้วก็ลุมยิง ดูซิจะได้ผลสักขนาดไหน ปากสั่นเว้ย กินเพิ่งอิ่มครับ กางโล่ไปก่อนนะ กดออโต้มีป่าวะ จากกดออโต้ โอ้วิ่งไปธรรมดานี้ก็เสร็จเด้ กางโล่เลยสิโอ้เออ ติดไหมเรียบร้อยครับ ดูซิ เราจะยันไปได้สักแค่ไหน พี่อาจจะพากไม่ทันนะ น้องก็ดูแล้วกัน ฝ่ายเขาก็มีครับ นี่ครับ เรากางโล่แล้วดันไหมครับ และที่เหลือก็เป็นแผงหลังครับ สะสมแผงหลังไปเรื่อยๆครับ โอ้ฟรีดมาแล้วก็ฟรีดได้ครับ สบายเลยครับ และได้ส่งเพื่อนด้วยครับ เนี่ยเรียกใช้งานได้เร็วนะ น่าจะพอๆกับพิงโคนี่เลยนะ ถ้าเป็น Super Master เนี่ย โอเคครับ โอ้พัดมาพัดกลับไม่โกง โอเคครับ พัดกลับได้ครับ Meteor ซ้ำด้วยครับ โห ติดโล่พอดี โอเคครับ ติดไปก็ติดไปครับ เราก็ติดโล่ครับ อ้าว โห มันตีทะลุว่ะเนี่ย แผงหลังแล้วเกลี้ยงเลย <laughs> นี่ครับที่พี่กลัว แผงหลังต้องสะสมใหม่เงี้ย แต่ไม่เป็นไรครับ เรากางโล่ติดอยู่ตรงนั้นแหละ ตัวไหนมันสเปซมาวะถึงแผงหลังเลย โอ้มีน้ำแข็งด้วย ไม่เป็นไรครับ เรามีซารี่ครับ เล่นแบบนี้ก็น่าจะสนุกกว่านะสำหรับผู้ชม แต่สำหรับพี่ <laughs> กดนานไง เนี่ยยังไงก็น่าจะติดโล่อะ จะยิงอะไรก็มาถึงจะโดนแซลลี่ติดชาแต่ก็มีโล่อยู่ก็ไม่น่าจะตายครับ ไอเทมหมดทั้งคู่แล้วครับคืนนี้ก็เบรกกันอยู่ตรงนั้นแหละ คือถ้ามีตัวนี้ทำให้เราได้เปรียบไง โอ้ตัวไหนมันสเปซวะ โอ้โห สเปซไกลโคตรเลยครับ ตัวไหนว่า เนี่ยที่พี่กลัว มันเจอตัวสเปซไกลๆพี่ก็เสร็จนะ โอเคครับ ป้อมจะแตกแล้ว จบ ถ้าเรายังไงก็เปลี่ยนเป็นตัวบัฟโจมตีก็ได้ ขึ้นแปดดาวแล้วลูกนะ พี่ว่าคุ้มนะครับตัวนี้ เอ๊ะ คนทุกคนก็รู้แหละว่าคุ้ม พอแล้วนะ ตาเดียว ไปเล่นอะไรต่อดี ไปลองเผื่อเก็บสมบัติดู ด่านสองสามหนึ่ง สมบัติจะไม่ครบเลย พี่มีชิวมันน่าจะสบายขึ้นเยอะแล้ว ก็อย่างที่ว่าก็มี skill Shield มันก็เหมือนเราได้ได้เปรียบนะ ถ้าติดนะ เออ ติดครับเรียบร้อยตอนนี้เราก็ได้สิบสี่วิครับ ที่เราจะไม่ถูกดันกลับมาครับ เออแล้วก็ดูได้ยื้อกันได้สักแค่ไหน โอเคครับ ต่ออีกสิบสี่วิครับ เยี่ยมไหม กลางได้เร็วอะ ตัวเก่าตายก็ตัวใหม่ขึ้นไหม เล่นไปเรื่อยๆก็น่าน่าจะชินนะ โอเคครับ ติดอีกแล้วครับ เป็นไงล่ะครับ โอ้โห ตัวเล็กก็มาติดด้วยครับ ทำให้เราไม่ถูกผลักกลับไงครับ เหมือนเรามี skill โล่เนี่ยแบบไม่อั้นไง โอ้ได้เปรียบสุดๆเลยนะ ติดอีกสิบสี่วิครับ ติดอีกสิบสี่วิ อีกสิบสี่วิครับ รีใหม่เรื่อยๆครับ ติดอีกสิบสี่วิครับ <laughs> อ่า แค่นี้เราก็สะสมแผงหลังได้เรื่อยๆแล้วครับ ได้เปรียบสุดๆ พอมาถึงตรงนี้ถ้ากลัวแพ้ก็แช่ครับ พี่อยากปิดเกมด้วยไง ไม่อยากยืดเยื้อ สู้นานแล้วยิ่งเจอมันก็ยิ่งกระตุกก็เบรกได้ก็เบรกไปสักครู่ครับ คือถ้าแบบใช้ตอนโล่จะหมดก็ได้ คือถ้าไม่ถ้าไม่กระตุกมากอะเราพอมองมองทันแล้วก็ปล่อยไปเลยครับ ปล่อยน้ำแข็งไปเลยเพื่อจะได้เอาตัวต่อไปไปกลางโล่เพื่อสู้ต่อ แต่นี่โล่เยอะแยะครับ น่าจะมีติดบ้างแหละ ไม่น่าจะตายหมดหรอก แถมตัว slow ก็ทำงานด้วย คือถ้ามีชุดนี้แล้วได้ตัว slow ที่แบบ slow หมู่อ่ะ โอ้ยโอ้ยเลยนะ ลงปุ๊บเดียวแล้วก็ขึ้นไปกลางโล่ได้เพิ่ม ได้ไหม ยังไม่ได้ โอเค ซึ้งหรือยัง อีกหน่อยไหม ไหนที่สองสามห้าไม่อยากเล่นด่านบอสยาว มันยาว สองสามห้าแล้วกัน ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ คือแบบได้ตัวนี้มาก็ยิ้มเลยไง น่าทำเป็น super master ไปละ โอเคด่านยาวๆก็ได้ ยังไงเราไม่น่าจะตายแรกๆแล้วนะ โอเคครับติดโล่แล้วครับสิบสี่วินับไป ติดอีกตัวครับนับเริ่มนับใหม่อีกสิบสี่วิครับ จังหวะนี้เราก็สะสมแผงแผงหลังครับ แค่นี้เองทุกอย่างง่าย ถ้ากลัวก็แช่แข็งครับกดรอไว้เลย ถ้าโล่ตัวหน้าหมดสิบสี่วิเมื่อไหร่ก็ เนี่ยแช่เลย ครับแล้วก็ตีกลับไปครับ เกือบตายเหมือนกัน แต่ทีมประมาณนี้ก็ดีนะ เราได้กดแร่เพิ่มด้วย คือทีมมัน ไม่ไม่ไม่ใหญ่มากไงโอ้ได้สิบสี่วิละ ทำให้เราแบบใช้ไอเทมได้เอ้ยกดตัวส่งไปได้เรื่อยๆ แต่ปัญหาคือเราจะเหนื่อยครับ เตรียมโล่ด้วยครับ ไปพัดกลับดีกว่า ตอนนี้พัดกลับแล้วก็ตีป้อมเลยครับ แผงหลังเราเราเยอะละ ดูดีๆนะครับ ถ้าโล่เราเรายังอยู่เราไม่ต้องรีบครับตีไปเรื่อยๆก็ได้ คือถ้าเครื่องดีนะ ถ้าเครื่องไม่ดีก็ยัดป้อม คือถ้าเล่นตัวพวกนี้ถ้าใช้แผนยัดป้อมนี่ คือมันได้ยิงฟรีอีกสิบสี่วิได้เปรียบเหมือนกัน โอเคครับตัวเต่าเริ่มออกมาแล้วครับตัวเต่ามันจะสเปซครับ ทำให้ แถวหน้าของเราที่จะไปเติมเกมมันจะ ลำบากในการขึ้นโลกโอเคโอ้โหขึ้นกันเพียบเลยว่ะได้อีกสิบสี่วิยาวๆเลยถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือไม่ต้องรีบครับ ก็ยันแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยก็ได้ครับ ได้เปรียบสุดๆแล้ว อันนี้ก็รอติดโล่แล้วกันถ้าดันมาเองได้ อาจจะใช้พร้อมๆกันเลยก็ได้ครับแบบเอาเอาชัวร์นะ โอ้ได้แซลลี่มาอีกก็ไม่กลัวละ และไม่ค่อยกระตุกเหมือนตาแรกเลยครับโอเคครับติดโล่เพิ่มด้วย จบแล้วล่ะได้ตรงนี้ละ โอเคครับปล่อยเพื่อนไปเล่นนิดนึง อุตส่าห์เอามา แต่อย่าประมาทครับ เออจบแล้วเลือดปั๊มหมดแล้ว ตัวเดียวครับ พาพี่ๆน้องๆหกดาวลุย โอ้ยถ้าเป็น super master หมดก็โหดนะ ก็ได้ตัวแม่มดอีกตัวหนึ่งก็ครบทีมแล้วล่ะ แค่นี้เองอะ ไม่ต้องเล่นแปดดาวเลยเลยก็ได้ โอ้โห แปดดาวก็อาจจะเอาเป็นตัวบัฟก็ได้เพราะนี่มันตีสเปซได้ได้ด้วยไง โอ้โห แต่ ไม่มีกบ <laughs> งบจำกัด เศร้าแป๊บ เย้ ลุกมันช้า สกิลมันแรงก็จริงแต่มันช้า โอเคครับ ซึ้งหรือยัง ส่วนจะไปเล่นกดเองไหม จะเล่นใน Smartphone นะครับ แต่คงอยากเห็นพี่แพ้บ้างบ้างหรือเปล่า <laughs> จะได้เล่นให้ดู มันนานนะนะ อ่ะ เล่นสักตาก็ได้ เผื่อผ่านด้วย โห สิบห้านาทีเลยเหรอ เห็นเด็กเซิร์ชเล่นสิบห้านาทีอ่ะ จะเอาเหรอ คือถ้าโดนดันถึงป้อมก็ยอมแล้วกันนะ แต่ก็คงจะยัดป้อมแหละ ติดโล่แล้วครับ มีสิบห้าวิ สิบสี่วิ ตัวต่อไปติดโล่ได้ไหม ไม่ได้เว้ย ตัวเต่ามาแล้ว โล่แหกแล้วครับ พัดกลับครับ แช่ครับ ยัดป้อมครับ วันนี้จะยัดป้อมครับ จะได้สักเท่าไหร่วะ กระตุกขอจอไกลๆนะครับ ได้แซลลี่ไปใส่เพิ่มครับ ถ้าโล่ยังอยู่ก็จะอยู่อย่างนั้นครับ โอ้กระตุกว่ะน้องเอ้ย โอเคครับ ติดโล่ไปครับ ค้างเลยว่ะ เมเทโอซ้ำครับ ไม่โห ถ้าค้างกระตุกนี้พี่ก็แพ้แล้วล่ะ เนี่ยดูดิ ขึ้นมาแท็บว่าไม่กดเรนเจอร์เฉยเลย แล้วตัวเต่ามันจะแหลกหลุดออกมาได้ครับ โอ้ขี้โกงว่ะ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ตั้ง Shield ใหม่ครับ โอ้ เลือดป้อมยังยังไม่ลดเลย โอ้ยิงไปต้องเยอะ อ่ะ ไปดูใกล้ๆ โอเค ดูไม่กระตุกละ ซาลี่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  จากค้างนี้ดิ อยากดูใกล้ๆนะ แต่ถ้ากดดีทีมันจะกลายเป็น ปึ๊บปึ๊บ <laughs> ดูไม่รู้เรื่องเลย ยังไงก็ปล่อย นักสืบให้ต่อเนื่องก็พอครับ ไม่รู้ทำไมมันไม่เดินเข้ามาด้วย ดูชิวน่าจะหมดไปตั้งนานแล้ว นี่ครับเรียบร้อยครับ โอเคครับกลางโล่ได้ไหมครับ แล้วทำไมหยุดเดินทะลุแผงหลังเราไปได้วะเฮ้ย เนี่ยแล้วเราไปตีแผงตัวนี้เฉยเลยอะโอ้โหทุเรศว่ะ มันแหลกนะโทษเขาไม่ได้มั้ง โอ้ หลุดมาเรื่อยๆเลยว่ะ โอเคครับตั้งชิวต่อ ชีวิตต้องสู้ครับ กดถอยมาหน่อยดีกว่า จอไหลเหลือเกิน คือถ้าอย่างนี้ต้องไปเล่นในมือถือครับถึงจะกดทัน ขึ้นโล่หน่อยขึ้นโล่หน่อย ขึ้นโล่หน่อยขึ้นโล่หน่อยอย่าไปตีธรรมดาดิโอ้ย เสร็จแล้วครับแพ้ เกือบชนะแหละโอ้โห คาใจ อีกทีสิ แต่มันกระตุกอะ กระตุกก็เท่านั้นใช่ไหมไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน ลองดูหน่อยก็ได้ ขาดใจ แต่นี้จะไม่ยัดป้อมแล้วกันลองตีไปเรื่อยๆครับ รอให้มัน อันนี้ก็คือไม่รีบครับให้เขาเข้ามาก่อนก็ได้แล้วค่อยลุย สู้ในแดนเราจะได้เปรียบครับ คือสะสมกำลังให้เยอะพอก่อนครับแล้วค่อยโต้กลับไปในไปในทีเดียว อย่างน้อยเนี่ยเราจะเติมเกมได้ไวได้ไวกว่าครับ จะเติมเกมได้หรือไม่นั้นอีกอีกเรื่อง เนี่ยถ้าหลุดมาเนี่ยก็ต้องเบรกอะทำไงได้อะ ตัวชิวเรา ตั้งโล่ไม่ได้นี่นา หรืออาจจะต้องเอาตัวสโลว์ออกครับ โอเคครับมีตัวโล่ต้องหลายตัวน่าจะได้สักตัวหรอวะโอ้แต่เริ่มเยอะแล้วครับกระตุกแล้วล่ะอันนี้ นี่ครับกดเริ่มไม่ติดแล้ว แล้วก็เริ่มแนวครับเริ่มเดินทะลุแนวมาเฉยๆเลย จะให้ทำไงล่ะเนี่ยเดินทะลุแนวมาเฉยเลย พัดกลับแล้วกันนะ เครื่องอ่ะโกงอ่ะ โอเคครับ เริ่มกันใหม่อีกรอบ ยังพอเหลือไอเทมให้เล่นครับ เล่นเดินทะลุแนวงี้ก็แย่ดีครับ กระตุกอีกแล้ว ตายตายตาย เฮ้ย ยอมแล้ว กระตุกเกิน อ่ะ อีกหน่อยก็ได้ ไอเทมก็มี มันก็มีศักดิ์ศรีของเราอยู่กันนะ สะกดไม่ติดนี่ จะสู้ยังไงล่ะ เนี่ยดันกลับไม่ได้เลย เลือดมันเยอะเกิน จบแล้วครับ เซ็งว่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปเคลียร์ในมือถือเอา จบด้วยความเศร้าอีกแล้ว เราไปเล่นอะไรให้ชนะอีกสักเกมแล้วกัน จะได้สบายใจ อันไหนดี อ่ะ สองสามสองครับ เก็บไอเทมให้ครบ กด auto ได้ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับ คือเราไม่ได้กดเองไง กดเองนี่ถ้าเราแบบคลิกทีนึงไม่เสร็จแล้วเกิดเราคลิกคลิกสองทีเนี่ย มันก็อาจจะกลายเป็นซูมหน้าจอหรืออะไรไป นี่ฮะ มันเลือดมันเยอะก็นี่ฮะ ยังมีโอกาสรอดไง แต่ถ้าไปยืนออก skill ธรรมดาในเครื่องอะ ซี เค ครับ สิบสี่ วิครับ ที่เราจะเป็นอมตะ เราจะไม่โดนดันกลับ จังหวะนี้เราก็ตีได้เรื่อยๆครับ กดน้ำแข็งรอเลยดีกว่า รอจังหวะครับ โอเคครับ ติดโล่แล้ว ก็นับอีก สิบสี่ วิครับ ตัวต่อไปถึงไหม ถ้าหลุดแนวมาเดี๋ยวเราต้องกดโล่ขึ้นไปทันทีครับ เอ้ย กดน้ำแข็งก่อนครับ น้ำแข็งน่าจะชัวร์กว่า วิ่งไปได้ไม่ออก skill ได้แต่ดอกแรกนี่ก็น่ากลัวนะ แต่ถ้ามันโจมตีบ่อยๆก็มีโอกาสออก skill ได้มาก ได้มากขึ้นครับ ติดไหมติดครับ เรียบร้อยได้อีก สิบสี่ วิครับ ไม่น่าแพ้แล้วล่ะ ก็มันออกมาไม่เยอะนี่ แล้วโอกาสรอดเราเราของเราก็สูง แล้วด่านเมื่อกี้ออกเราต้องออกมาเยอะๆแล้วเราก็แหลกอะ แล้วจะเล่นกันยังไงล่ะครับ อันนี้อาจจะเอาตัวพิงโคนี่ออกครับ แล้วเอาตัวรอนใส่ใส่มาแทนครับ เพื่อเพิ่มพลังโจมตี พี่ว่าน่าจะดีกว่า สโลมัน work ไหมว่า ไม่แน่ใจเลย ว่าถ้าตัวแปดดาวมันไม่เป็น super master ก็ไม่เป็นไรมั้ง ถ้าเป็นตัว buff อะ เพราะกี่ดาวมันก็ เอ้ย ถึงจะไม่ super master พลังมันก็แรงเท่าเดิมไง skill ก็ยังแรงเหมือนเหมือนเดิม ครับ เอาชัวร์ครับแช่เลยครับ ปิดเกมเลย จะได้ไม่ยืดเยื้อครับ เหมือนว่ามันกระตุกมากไงครับ ขออภัยนะน้องที่ไม่มีงบพอ <laughs> เศร้าชีวิต คิดว่าอะไรอะเกมเมอร์ยาจกอะ พยายามอยู่มันก็มีแค่นี้แหละ โอเค เดี๋ยวไปสรุปผลสุดท้ายกัน ก็ไม่ได้สมบัติอีกแล้ว ได้รีอาแทนครับ ก็พอเล็งได้นี่หว่า คือถ้ามันไม่ล็อกเป็นเงินน่ะ โอกาสได้สูงอยู่นะ อ้าว เต็มอีกแล้ว ช่างมันครับไว้ทีหลัง นี่ครับ ดูพลังกัน เรียกใช้งานได้เร็วนะครับ การันตีว่าต้องมีอ่ะ น้องลองทำ super master ดูก็ได้ ไปดู ถ้า super master มันน่าจะวิ่งออกตัวได้เร็ว ถ้าพอๆกับพิงโคนี่เลย ก็คือถี่มากๆอ่ะ พี่ว่าใกล้เคียงกับไอ้พวก ตัวสี่ดาวเลย การเรียกเรียกใช้งานของมันอ่ะ ใส่ใส่ใส่ speed ด้วยนี่ โอ้โห คุ้มแล้ว อัพเถอะน้อง พยายามมีเหอะ มันช่วยได้เยอะเลย ทำให้เราเล่นเกมได้หลากหลายขึ้นครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับ Detective Brown ครับ Brown นักสืบครับ ที่ทำให้เราได้ มีชีวิตที่มั่นคงในการเล่นมากขึ้น โอเคครับ สวัสดีครับ